โอเคนะครับผมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาชมการปรับไฟนะครับในส่วนของตู้ POLO S-ARC 200 นะครับซึ่งก็เป็นตู้ที่เรานำเข้ามาใหม่นะครับเราจะมาปรับกระแสไฟนะครับกับลวด 2.6 นะครับผมกระแสไฟนะครับที่เขาแนะนำมานะครับทั้ง 3 ท่านะครับก็จะแนะนำอยู่ที่ 50-100 แอมป์นะครับผมตัวเลข 50-100 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คในส่วนของตู้เชื่อมก่อนนะครับ 50-100 เนี่ยเชื่อมออกมานะครับการละลายลวดจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่นะครับกระแสนะครับผมตั้งแต่ 50 ไปจนถึง 100 นะครับเริ่มที่ 50 ก่อนนะครับเราจะเริ่มที่ 50 นะครับเอาตามหน้าตู้ก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะเพิ่มเป็น 60 นะครับผม ทีนี้ก็เพิ่มเป็น 70 นะครับไล่ขึ้นไปทีละ 10 นะครับผม ทีนี้ก็เพิ่มเป็น 80 นะครับ แล้วก็ 90 นะครับผม ตามด้วย 100 นะครับ ระหว่าง 50 ถึง 100 นะครับสำหรับตู้POLO นะครับผมSALC 200 นะครับทีนี้เราก็มาเช็คดูนะครับผมมาตรวจสอบแนวเชื่อมดูนะครับ 50 60 70 80 90 100 นะครับผม เราจะสังเกตได้ว่ายิ่งกระแสไฟเชื่อมเยอะนะครับผมแนวเชื่อมนะครับก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะครับผมดูบ่อหลอมนะครับบ่อหลอมเนี่ยจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับตามกระแสไฟนะครับผมพอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเราก็จะประมาณได้แล้วนะครับว่าเราจะเชื่อมครับกระแสไฟที่เท่าไหร่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความหนาของเหล็กที่เราจะเชื่อมด้วยนะครับไฟเท่านี้บ่อหลอมเท่านี้นะครับผมสำหรับลวด 2.6 นะครับชิ้นงานที่เราจะทดสอบให้ดูนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างนะครับ ตัวนี้มิล 5 นะครับตัวนี้ 2 มิลนะครับ ตัวนี้ 3 มิลนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการ test ให้ดูนะครับตัวนี้มิล 5 นะครับเราจะใช้กระแสอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับผมเพราะว่าเหล็กค่อนข้างบางนะครับ กระแสไฟที่ 50 แอมป์นะครับดูการซึมลึกนะครับสำหรับเหล็ก 1.5 มิลนะครับผมเหล็กมิล 5 นะครับเนี่ยดูการซึมลึกนะครับ 50 แอมป์นะครับเพียงพอในการซึมลึกนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราใช้กระแสไฟที่มันเยอะกว่านี้นะครับเหล็กบางขนาดนี้นะครับก็อาจจะทะลุได้นะครับ test 2 มิลเลยนะครับผมเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 65 แอมป์นะครับ 65 แล้วกันนะครับ เหล็ก2มิลเดินแนวเลยนะครับผมเนี่ย ประมาณนี้นะครับเหล็ก2มิลนะครับก็ซึมลึกเข้ามาอีกด้านหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับ นะครับ ดังนั้นนะครับผม เหล็ก2มิลก็ใช้ประมาณ65 60 65นะครับ เหล็กก็จะซึมลึกได้ดีนะครับผมตัวนี้3มิลนะครับเหล็ก3มิลนะครับเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสัก80แอมป์นะครับผมก็เพิ่มตามลำดับนะครับ80แอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูการซึมลึกกันนะครับผม สำหรับเหล็กที่มีความหนานะครับเราต้องบากร่องช่วยนะครับผม ถ้าต่อชนเลยเนี่ยมีโอกาสที่เหล็กจะแนวเชื่อมจะหักได้นะครับ สำหรับ เหล็ก3มิลนะครับ3มิลไฟ80นะครับผมสำหรับลวด 2.6 นะครับ เราจะ มาดูแนวเชื่อมกันนะครับหลังจากที่เราได้ทำการเชื่อมไปเมื่อสักครู่นะครับผมเมื่อกี้ลากเร็วไปนิดนึงนะครับต้องช้ากว่านี้เล็กน้อยนะครับ นี่นะครับผมเราก็จะเห็นได้ว่าแนวเชื่อมนะครับ ก็จะเต็มนะครับผมเต็มร่องนะครับผมบ่อหลอมเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมในส่วนของ บ่อหลอมนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผม ด้านหลังนะครับเนี่ย สังเกตนะครับ ก็จะมีการซึมลึกผ่านเข้ามานะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็แนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังหัดเชื่อมนะครับ หรือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับนะแล้วก็ซื้อตู้มาใหม่นะครับ ก็อาจจะต้องมีวิธีการแล้วก็แนวทางนะครับ ในการเริ่มต้นแบบนี้นะครับ เราก็จะ ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเหล็ก 1.5 2 มิล 3 มิลนะครับ ตัวนี้ก็ test ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันคร่าวๆนะครับ ส่วน หน้างานจริงอาจจะมีเหล็กที่มันบางกว่านี้หรือหนากว่านี้นะครับ เราก็ต้องไปปรับตามความเหมาะสมของหน้างานนะครับผม ตามความหนาของเหล็ก แล้วก็ชนิดลวดที่เราใช้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ซ่อมสร้าง Life Story สวัสดีครับ